ไม่ต้องยกมือหรอกอันจ้าออกมาแล้วครับ ครับความดันโลหิตเท่าไหร่ต่ำ90/60ครับ ผู้ที่เสียเลือดหรือว่าช็อกขาดน้ำหลายๆช็อกอันนี้ต้องจำเป็นต้องให้น้ำเกลือทดแทน แร่ธาตุที่เสียไปในร่างกายนะครับ ค่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ120/80นะครับ สูงก็คือ140/90นะครับต่ำก็คือ90/60นะครับ ทีนี้ ในเรื่องของน้ำตาลนะครับน้ำตาล ไปยังคือเจาะตอนเช้า การเจาะตอนเช้าก็คือเฮ็ดให้น้ำตาลในเลือด มัน สิอยู่ในระดับนี้คันเกิน3 โมงไปกับน้ำตาลต่ำแล้วก็บ่สามารถแปลผลได้ ค่าน้ำตาลปกตินะครับไม่ควรเกิน126มิลลิกรัมเดซิลิตรนะครับ มันเป็น mg แล้วก็เปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรเกิน126นะครับเจาะตอนเช้าเขาเรียกว่า FBS หมายถึง Fast Fasting Blood นะครับ F ก็คือ fast fast คือแต่เช้าเร็วที่สุดนะครับ
อันถ้าน้ำตาล93จังซี่
ปกติครับมันคือบ่ควรเกิน126ครับ ถ้าผู้ใดที่เป็นเบาหวานก็คือสูงเกิน126แต่ทีนี้ถามว่าถ้ากินข้าวไปแล้ว ได้บ่เจาะได้บ่เจาะได้นะครับไม่ควรเกิน200นะครับบ่ควรเกิน200นะครับนะ แต่วันนี้ต้องขอความร่วมมือในเรื่องของการลงให้ครบนะครับทั้งรอบเอวทั้งน้ำหนักส่วนสูงทีนี้ในเรื่องของอสมต้องหู้นะครับต้องแปลผลให้เป็นนะครับความดันไปแล้วน้ำตาลผู้เจ้าแล้วนะครับแล้วเสริมอีกนิดนึงเรื่องไข้นะครับเท่าไหร่มีไข้เริ่มมีไข้ จากองศาครับเห็นแต่ไปยิงกันวัดประหลอดแล้วหู้ว่าเท่าไหร่ไข้เท่าไหร่ ครับถูกต้องครับ37.5เริ่มมีไข้ครับถ้า38.5ขึ้นเริ่มไข้สูงนะครับ39แม่นครับแต่37.5ก็พอระวังกะวันเสาร์นี้ครับก็มีอสมโทรมาปรึกษาว่ามีเดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีเนาะในหมู่บ้านอันนั้นก็ต้องเฝ้าระวังถึงเพื่อนที่กักตัวจาก กักตัวของเพื่อน14มื้ออยู่แล้วแต่พอเขามาสู่ในหมู่บ้าน เขาก็ต้องกักตัวเฝ้าระวังต่อไปนะครับกลับมาจากเกาหลีบ้านไหนเนาะเดี๋ยวโทรมาหาผมบ้านหนองไห้ดิ บ้านหนองไห้เนาะ
ครับครับ
กลับมาจากเกาหลีนะครับที่นี่เรื่องของการแปลผลทุกท่านมีโทรศัพท์บ่ครับ มีโทรศัพท์บ่ สูตรของมันมีครับเราต้องหู้ว่าบ่แม่นว่าชั่งน้ำหนักแล้ว วัดส่วนสูงแล้วเอาไปเฮ็ดจังไดให้มันเป็นเขาเรียกว่าดัชนีมวลกายนะครับอสมต้องทราบนะครับ
ก
ดัชนีมวลกายนะครับ
กาว
สมมติมันสำเร็จรูปครับ ใส่ในคอมพิวเตอร์ใส่ในโทรศัพท์ครับ นะครับ เอายกตัวอย่างครับ ของ พี่มาศส้นน้ำหนักเท่าไหร่ครับจากกิโล
62ครับ
62ครับส้นสูงครับ
167
167 ครับ BMI Body Mass Index ครับหมายถึงว่าดัชนีมวลกายหมายถึงเป็นมาตรการที่ใช้ประเมินภาวะอ้วนหรือผอมในผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไป สามารถทำได้โดยชั่งน้ำหนักตัวเป็นกิโลวัดส่วนสูงเป็นเมตรนะครับ ทีนี้ของพี่สามารถเนี่ย 22.23 แปลผลว่าจังไงครับท่านทุกท่านมีโทรศัพท์บ่ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ นี่ของพี่มากที่อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ เกณฑ์ 18 ค่าปกตินะครับ คือถ้าต่ำกว่า 18.5 ถือว่าน้ำหนักน้อยแล้วก็ผอมนะครับ ของพี่มาศที่อยู่ในเกณฑ์ปกติสุขภาพดีนะครับ ที่นี่มันจะมีข้อแนะนำนะครับในข้อแนะนำต่างๆซึ่งมันนี่ทันสมัยครับ ควรกินอาหารให้หลากหลายครบ5 หมู่นะครับ ทุกท่านมีโทรศัพท์บ่ครับ มีเน็ตมี Wi-Fi ใช้บ่ ของรพ.สต.มีนะครับ ลองคำนวณเบิ่งแล้วก็ให้กดคำนวณเบิ่งแล้วก็ไปลงผลในช่องที่ว่างอยู่นะครับ แบบความอยู่กับท่านไหนครับ เข้าไปคำนวณค่า BMI เท่านั้นนะครับนี่นะครับหัวข้อมันนะครับ นี่ตัวนี้ครับ นี่การคำนวณ ค่า BMI ครับ ถ้าเป็นสูตรก็คือ ครับน้ำหนัก ส่วนสูงเป็นเมตรนะครับ เดี๋ยวที่บอกสูตรนะครับ มีสูตรของมันอยู่ครับ ที่มีสูตรนะครับ
คะ ฟันเนาะฟันเอาไว้เคี้ยวเนาะ แล้วก็เอาไว้ เอาไว้เคี้ยวแล้วก็เอาไว้ยิ้มเนาะเอาไว้ยิ้ม แล้วก็เอาไว้ ออกเสียงเนาะจ้ะ ออกเสียงแล้วก็เอาไว้พูดเนาะค่ะ สิ่งที่สุขภาพช่องปากคือฟันเขาห่างก็คือ ห้ามกัด อย่างก็เปิดขวดเบียร์อย่างเงี้ยค่ะ ขวดเบียร์กินอาหารเปรี้ยวสิกับบ่ดีเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ มันเป็นกรดเฮ็ดให้ฟันมันสึกก่อนจังซี่ค่ะ ที่นี่สุขภาพช่องปากของเขานะคะ หลักๆก็จะมี2โรคนะคะ คือโรคฟันผุกับโรคเหงือกอักเสบหรือโรคปริทันต์นะคะ ซึ่งฟันผุ เขาก็ต้องมาเบิ่งก่อนว่าฟันมันผ่าออกมามัน จะมี3ชั้นนะคะ ชั้นแรกคือชั้นเคลือบฟันนะคะ เคลือบฟันเป็นขาวๆ เป็นเคลือบฟันก็คือมันจะแข็งที่สุดในร่างกายของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นเนื้อฟัน สีมันผ่าออกมามันสิเป็นสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็ชั้นที่3ก็คือโพรงประสาทนะคะ ที่นี่ ฟันมันมีสามชั้นนะคะ และที่นี่ฟันผุเกิดจากอีหยัง พ่อแม่อาจจะสงสัยว่ามันเกิดจากหนอนกินฟันคือสมัยตะกี้ตัวเด็กน้อยบ่ว่ามันมีหนอนแท้บ่จริงๆแล้วก็คือช่องปากของคนเฮานะคะ มันจะมีเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากของเฮาซึ่งในช่องปากของเฮา มันสิเกิดฟันผุบ่ได้มันต้องมี4อย่างนะคะ4อย่างก็คือ1เชื้อโรคที่มีอยู่ในช่องปากของเฮาแล้วก็ฟัน แล้วก็เวลานะคะ แล้วก็อาหาร ถ้าขาด4อย่างอันใดอันหนึ่งไปก็คือสิบ่เกิดฟันผุ คืออย่างเช่นแบบว่าเรากินอาหารเข้าไป แล้วเราแปรงบ่ออกจั่งซี้ค่ะ มันติดตรงร่องฟันเราแปรงบ่ออก ซึ่งเชื้อแบคทีเรียนะคะ มันจะเกาะอยู่ตรงซอกฟันจั่งซี้เราแปรงบ่ออก มันก็สิใช้เวลาในการกัดกร่อนจั่งซี้ค่ะ เป็นแบคทีเรียตัวน้อยๆที่เราบ่เห็น มันสิใช้เวลาในการแบบ กิน เคลือบฟันเข้าไป ค่ะ แล้วมันก็สิกินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ ถึงชั้น เคลือบฟันนะคะ จะบ่มีอาการอิหยัง สิเบิ่งลักษณะสังเกตว่าเป็นดำๆจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าบ่มีอาการ บ่เสียว บ่ปวด บ่หยัง บัดทีนี้เราบ่ได้รักษา บ่ได้อุด มันสิ ลุกลามไปถึงชั้นที่2เป็นชั้นเนื้อฟันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตว่ามันสิเป็นแบบเสียวๆ เสียวๆ เวลากินน้ำร้อนน้ำเย็น เวลาแบบ ลมเป่าอย่างเงี้ยค่ะ มันสิเสียวๆ ซึ่งชั้นนี้สามารถรักษาได้ก็คืออุดฟันจ้ะ อุดฟัน ที่นี่ถ้าปล่อยปละละเลยบ่เฮ็ดดอก แล้วมันบ่ว่างบ่ไปเฮ็ดหยังซี้ค่ะ มันก็สิลุกลามไปถึงชั้นโพรงประสาทฟันนะคะ ชั้นนี้นะคะคือ มีการรักษา2อย่างก็คือต้องถอนบ่ซั้นก็รักษารากนะคะ ถ้าถอนแล้วก็คือต้องใส่ฟันปลอม เพราะว่าถ้าสมมุติว่า เราถอนฟันเล่มนี้ฟันเทิงๆมันสิย่อยลงมา เพราะว่ามันบ่มีคู่สมเนาะ แล้วฟันทางข้างก็สิเอียงเข้าไปเฮ็ดให้เรา ต้องสูญเสียฟันอีกจั่งซี้ค่ะ ก็คืออยากให้รักษาไว้ ที่นี่ ถึงชั้นนี้นะคะก็คือมันสิมีอาการปวดตุบๆตื้อๆปวดเบิดมื้อเบิดคืนปวดทรมาน แล้วก็ถ้าปล่อยไว้มันก็สิเป็นหนองอยู่ตรงปลายรากจ้ะ เป็นหนอง ที่นี่ถ้าถอนก็ แนะนำให้ใส่ฟันปลอมแต่ว่าถ้ารักษารากก็จะมีค่าใช้จ่าย ขึ้นอยู่กับ รากของฟันนะคะ อันนี้เป็นโรคฟันผุ ซึ่งโรคฟันผุนั่นเกิดจากเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ฟันแล้วก็เวลาแล้วก็อาหาร นะคะก็คือ ของหวาน แป้งจ้ะ อาหารที่ดีต่อสุขภาพช่องปากก็คือเป็นถั่วเป็น คือเด็กน้อยมักกิน ของหวานจะมันก็สิมักฟันผุ แล้วก็ โรคที่สองก็คือโรคเหงือกอักเสบหรือโรคปริทันเหงือกอักเสบนี่สิเกิดก่อนปริทันก็คือ เหงือกอักเสบเกิดจากการที่เราแปรงฟันบ่สะอาด เราสิแปรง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 แล้วแบบ เศษอาหารมันติดอยู่ตรงคอฟันนะคะเป็นขี้ฟันเป็นแบบ เคี้ยๆแล้วออกจังซี้ค่ะ ซึ่งเหงือกอักเสบเกิดจากการที่เรากินอาหารเข้าไปแล้วที่นี่ในน้ำลายเรามันสิมีแคลเซียมนะคะ พ่อแม่อาจสิบ่รู้มันสิเป็นแคลเซียมจักหน่อยมันสิเฮ็ดให้ ขี้ฟันมันแข็ง ตรงคอฟันนะคะเราแปรงบ่ออกมันก็สิแข็งแข็งไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็สิเป็นหินปูนเนาะค่ะ หินปูนเกาะ เราไม่เอาไม้จิ้มฟันก็บ่ออกแคะก็บ่ออกต้องขูดหินปูนเท่านั้นนะคะ และที่นี่เหงือกอักเสบมันเกิดจั่งใดก็คือมันสิมีแบคทีเรียอยู่ตรง รอบๆตรงนี้ที่นี่มันสิส่งผลให้ เหงือกมันอักเสบเพราะว่ามันเติบโตอยู่นำอัน คือจั่งบ่มีออกซิเจนอิหยังซี้ค่ะมันสิแข็ง และที่นี่ เหงือกมันสิแดงอักเสบเวลาเราแปรงฟันนะคะมันจะเลือดออกสังเกตได้ง่ายๆถ้าเรา เหงือกอักเสบคือแปรงฟันจะเลือดออกนะคะถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆนะคะ มันก็สิลึกลงไป ลึกลงไปนะคะเฮ็ดให้กระดูกเบ้ารากฟันนะคะมันถูกทำลาย ส่วนมากก็สิเป็นแบบว่าฟันโยกจังซี้ค่ะฟันโยกฟันบ่ได้ผุแต่มันโยกมันสิร่อนจังซี้ค่ะ ประมาณนี้ ที่นี่ ก็ สำหรับเหงือกอักเสบนะคะก็ ต้องขูดหินปูนแต่ว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆก็จะเป็นรำมะนาดคือรำมะนาดหรือปริทันนะคะ ที่นี่การแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะพ่อแม่อาจจะประมาณว่า แปรงจั่งซี้ จริงๆแล้วการที่แปรงแบบนี้ก็ถูกอยู่แต่ว่า การแปรงแบบคือจั่งเลื่อยนะคะแบบจื้อจั่งซี้นะ แล้วสำหรับเด็กน้อยมันสิวิธีการแปรงแบบนี้จะเป็นสำหรับเด็กน้อยเพราะว่าฟันเด็กน้อยมันสิป่องอ้วนๆนะคะแต่ว่าของเรานี่คือเป็นฟันแท้ไปเลยก็คือให้เราเอียงแปรง45องศาเข้าหาคอฟันนะคะขยับขยับแล้วก็แปรงปัดลง ถึงทางล่างทางหน้าก็ปัดจั่งซี้ ถึงก็ปัดค่ะเฮ็ดทุกส่วนนะคะ เพราะว่าขี้ฟันมันมักจะเกาะอยู่ตรงคอฟันค่ะแล้วให้เราขยับแล้วก็ปัดขยับแล้วก็ปัดค่ะ แล้วก็มาตรฐานของเรานะคะคือก็อยากให้พ่อแม่แม่นะคะรักษาฟันไว้ก็คืออย่างน้อย4คู่ศพนะคะปกติฟันเราสิมี10คู่ศพนะคะแต่ว่าเป้าของเราก็คืออยากให้บ่มีหลายกว่า4คู่ศพก็คือคู่ศพก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8รวมกับฟันคุดเป็น10นะคะก็ประมาณว่าอยากให้ดูแลสุขภาพช่องปากไว้จ้ะเพราะว่าฟันเป็นสิ่งสำคัญในการบดเคี้ยวสิกินเฒ่าไปปานใดก็อยากกินแนวแซ่บๆยำแซ่บๆก่อนตอนเฒ่าจั่งซี้นะคะสำหรับเรื่องฟันก็มีส่ำนี้พ่อๆแม่ๆมีอิหยังสงสัยอิหยังบ่คะ